น้อง Fayerin เช็ดปากให้คุณพ่อค่ะ โอ้สะอาดเลย
เก่งมาก
เก่งมากยิ้มด้วย
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม
เช็ดที่เช็ดลูก โอ้ ยิ้มอ๋ออ้อนพ่อเหลือเกิน เช็ดดิเช็ด จริงๆแล้วไม่ได้เช็ดขยะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เช็ดอาหารนะ เช็ดหนวดออก <laughs> เออ เปลี่ยนอันด้วยเหรอ
เก่งมาก
เก่งจังเลยค่ะ
ตบมือตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ตบมือเร็วตบมือ
ตบมือตบมือ
ตบมือเร็วหนูเก่งเนี่ย
ตบมือตบมือเอ
เออ
อ
bye bye เป็นปะ
เออตบจุ๊บ
ส่วนจุบ
เออ
นี่ท่าโซยอนนี่ เออท่าโซยอนนี่ เออท่าโซยอนนี่
ยังคอยังคอ
ขอเอียง
ยังคอ คอยัง
ขอเอียงแล้ว
คอยัง
เออ ตบมือใหญ่เลยค่ะ